สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 13 ทักษะนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือความสามารถและความชำนาญในการคิดเพื่อค้นหาความรู้และการแก้ไขปัญหา โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ความสำคัญของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นทักษะสำคัญที่แสดงถึงการมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุมีผล ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ประเภททักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เป็นทักษะแสวงหาความรู้ และแนวทางสำหรับการแก้ไขปัญหา ประกอบด้วย ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 13 ทักษะ แบ่งเป็น 2 ระดับ ระดับแรกนะคะ ระดับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ปฐมวัย และระดับที่ 2 ระดับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มัธยมวัย ทักษะขั้นพื้นฐาน 8 ทักษะ ทักษะที่ 1 การสังเกต การใช้ประสาทสัมผัสของร่างกายอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง ได้แก่หู ตา จมูก ลิ้น กายสัมผัส เข้าสัมผัสกับวัตถุหรือเหตุการณ์ เพื่อให้ทราบและรับรู้ข้อมูล รายละเอียดของสิ่งเหล่านั้น ทักษะที่ 2 การวัด การใช้เครื่องมือสำหรับการวัดข้อมูล ในเชิงปริมาณของสิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลเป็นตัวเลขในหน่วยการวัดที่ถูกต้องแม่นยำได้ ทักษะที่ 3 การคำนวณ การนับจำนวนของวัตถุ และการนำตัวเลขที่ได้จากการนับ และตัวเลขจากการวัดมาคำนวณโดยสูตรคณิตศาสตร์ การลบ การคูณ การหาร เป็นต้น ทักษะที่ 4 การจำแนกประเภท การเรียงลำดับ และการแบ่งกลุ่มวัตถุ หรือรายละเอียดข้อมูลด้วยเกณฑ์ความแตกต่าง หรือความสัมพันธ์ใดๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ทักษะที่ 5 การหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซ และสเปซกับเวลา สเปซของวัตถุหมายถึง ที่ว่างที่วัตถุนั้นครองอยู่ ซึ่งอาจมีรูปร่างเหมือนกันหรือแตกต่างกันกับวัตถุนั้น โดยทั่วไปแบ่งเป็น 3 มิติ คือ ความกว้าง ความยาว และความสูง ความสัมพันธ์ระหว่างสเปซของวัตถุกับเวลา ได้แก่ ความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุกับช่วงเวลา หรือความสัมพันธ์ของสเปซกับวัตถุที่เปลี่ยนไปกับช่วงเวลา ทักษะที่ 6 การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล การนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตและการวัดมาจัดกระทำให้มีความหมาย โดยการหาความถี่ การเรียงลำดับ การจัดกลุ่ม การคำนวณค่า เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจความหมายได้ดีขึ้น ผ่านการเสนอในรูปแบบของตาราง แผนภูมิ วงจร เขียนหรือบรรยาย ทักษะที่ 7 การลงความเห็นจากข้อมูล การเพิ่มความเห็นของตนต่อข้อมูลที่ได้จากการสังเกตอย่างมีเหตุผลจากพื้นฐานความรู้ หรือประสบการณ์ที่มีความสามารถที่แสดงการเกิดทักษะ คือ สามารถอธิบายหรือสรุปจากประเด็นของการเพิ่มความคิดเห็นของตนต่อข้อมูลที่ได้มา ทักษะที่ 8 การพยากรณ์ การทำนายหรือการคาดคะเนคำตอบ โดยอาศัยข้อมูลที่ได้จากการสังเกต หรือการทำซ้ำผ่านกระบวนการแปลความหมายของข้อมูล จากสัมพันธ์ภายใต้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ต่อไปเป็นทักษะขั้นบูรณาการ 5 ทักษะนะคะ ต่อเลยนะคะ ทักษะที่ 9 การตั้งสมมติฐาน การตั้งคำถามหรือคิดคำตอบล่วงหน้าก่อนการทดลองเพื่ออธิบายหาความสัมพันธ์ ระหว่างตัวแปรต่างๆ ว่ามีความสัมพันธ์อย่างไร โดยสมมติฐานสร้างขึ้นจะอาศัยการสังเกต ความรู้และประสบการณ์ ภายใต้หลักการ กฎ หรือทฤษฎีที่สามารถอธิบายคำตอบ ทักษะที่ 10 การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ การกำหนดและอธิบายความหมายและขอบเขตของคำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือการทดลอง เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันระหว่างบุคคล ทักษะที่ 11 การกำหนดและการควบคุมตัวแปร ตัวแปรต้น คือ สิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผล หรือสิ่งที่ต้องการทดลองเพื่อให้ทราบว่าเป็นสาเหตุของผลที่เกิดขึ้นหรือไม่ ตัวแปรตาม คือ ผลที่เกิดจากการกระทำของตัวแปรต้นในการทดลอง ตัวแปรควบคุม คือ ปัจจัยอื่นๆ นอกเหนือจากตัวแปรต้นที่อาจมีผลต่อการทดลองที่ต้องควบคุมให้เหมือนกันหรือคงที่ขณะการทดลอง การบ่งชี้และกำหนดลักษณะตัวแปรใดๆ ให้เป็นตัวแปรอิสระ หรือตัวแปรต้นและตัวแปรใดๆ ให้เป็นตัวแปรตาม และตัวแปรใดๆ ให้เป็นตัวแปรควบคุม ทักษะที่ 12 การทดลอง กระบวนการปฏิบัติและทำซ้ำในขั้นตอนเพื่อหาคำตอบจากสมมติฐาน แบ่งเป็น 3 ขั้นตอน 1. การออกแบบการทดลอง 2. การปฏิบัติการทดลอง 3. การบันทึกผลการทดลอง ทักษะที่ 13 การตีความหมายข้อมูลและการลงข้อมูล การลงข้อมูลหมายถึง การวิเคราะห์ และการสรุปผลความสัมพันธ์ของข้อมูล สรุปประเด็นสำคัญของข้อมูลที่ได้จากการทดลองหรือศึกษา การแปลความหมายหรือการบรรยายลักษณะและสมบัติของข้อมูลที่มีอยู่ การตีความหมายข้อมูลในบางครั้งอาจต้องใช้ทักษะอื่นๆ เช่น ทักษะการสังเกต ทักษะการคำนวณ ค่ะนี่ก็แหล่งอ้างอิงนะคะ ข้อสอบทักษะที่ 6 การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ข้อ 1 ข้อใดคือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล กไก่ การนำเอาจำนวนที่ได้จากการวัดและการสังเกตมาทดลอง มาจัดกระทำให้เกิดค่าใหม่ ขไข่ การนำเอาข้อมูลซึ่งได้จากการสังเกตการทดลอง มาจัดกระทำเสียใหม่ คควาย การเพิ่มเติมความคิดเห็นให้กับข้อมูลที่มีอยู่อย่างมีเหตุผล งงู การหาความสัมพันธ์ระหว่างมิติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ รูปทรง ทิศทาง ระยะทาง พื้นที่ เวลา เฉลยข้อสอบข้อ 1 ขไข่ การนำเอาข้อมูลซึ่งได้มาจากการสังเกตการทดลองมาจัดกระทำเสียใหม่ ข้อที่ 2 บุคคลใดต่อไปนี้มีลักษณะนิสัยของนักวิทยาศาสตร์มากที่สุด กไก่ นางสาวสมจิตดูดวงด้วยไพ่ยิปซีทุกอาทิตย์ ขไข่ นางสมใจช่วยผู้อื่นบันทึกผลการทดลองอย่างเที่ยงตรงทุกครั้ง คควาย นายสมชายทำเว็บเพจเกี่ยวกับเรื่องสึนามิที่ตนสนใจและศึกษามา งงู นายสมปองได้เข้าศึกษาต่อที่คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาดาราศาสตร์ อันเนื่องมาจากต้องการตอบคำถามที่มีมาตั้งแต่วัยเด็กเกี่ยวกับการกำเนิดดวงจันทร์ เฉลยข้อสอบข้อ 2 คควาย นายสมชายทำเว็บเพจเกี่ยวกับเรื่องสึนามิที่ตนสนใจและศึกษามา ขอบคุณค่ะ